มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วงในยังเผย หนิงปณิตาเกือบใจอ่อนกับสาวมือที่สาม แต่ว่าสุดท้ายมารู้ทีหลัง เป็นข่าวสะเทือนวงการบันเทิงเลยนะคะสำหรับหนิงปณิตาแล้วก็จินจารินธรรมวัฒนะ แถมยังมีเพจดังโพสต์ภาพแฉว่าสามีดาราชื่อดัง ควงหญิงอื่น บินเที่ยวคุยงานต่างประเทศ ด้านหนิงเองจึงขอถอยห่างและเดินหน้าใช้กฎหมายแก้ปัญหาครอบครัวใช้สิทธิ์เต็มที่ค่ะ ล่าสุดนะคะ เจอธัญญาเอง ธัญญาธัญเลศออกมาเผยว่า หนิงจะฟ้องบุคคลที่สาม ยืนยันผู้หญิงคนนั้นเคยทำงานที่คลินิกของตัวเองจริง แต่ว่าลาออกไปเมื่อสองปีที่แล้ว พอเป็นข่าวก็เคยมีโอกาสคุยกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งผู้หญิงคนนั้นพูดว่ายอมรับผิดแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำลงไป มือที่สามอยากจะขอโทษพี่หนิง ซึ่งทางด้านธัญญาเองนะคะ มาเล่าให้หนิงฟัง หนิงบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะคุย ที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าสำนึกไม่รู้ว่าสำนึกจริงหรือเปล่า หรือแค่พูดไปงั้นๆ แต่ว่าส่วนหนิงจะอภัยหรือเปล่านั้นเป็นเรื่องของหนิง เราคงไปบอกหนิงให้อภัยเขาไม่ได้ ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของหนิง ที่ผ่านมาก็อยู่ที่การกระทำ ถ้าสามารถพิสูจน์ให้หนิงเห็นได้หนิงก็คงจะโอเค ตอนนี้หนิงคิดว่าหนิงน่าจะยังเครียด แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ และไม่เคยร้องไห้ให้เห็น เราเองก็ได้แต่ให้กำลังใจ ยืนยันว่าทั้งคู่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ก็เจอจินก็ยังมีแซวๆบ้าง ทางด้านธัญญาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเครียดและถูกตาหน้าว่าเป็นมือที่สาม แต่มันก็คือผลการกระทำของเขา ถ้าทำผิดแล้วรู้ตัวว่าผิดพร้อมจะแก้ไขตัวเอง มันก็ดีกว่าคนที่ทำผิดแล้วคิดอยากจะเอาชนะ เราเองไม่ได้บอกน้องผู้หญิงคนนั้นเขาหรอกว่าต้องทำยังไงนะแต่ว่าล่าสุดรายการข่าวบันเทิงช่องแปดให้ข้อมูลว่าวงในเผยว่าหนิงเองเกือบจะใจอ่อน แต่เหตุที่ไม่ใจอ่อน และล่วงมาวันนี้เพราะว่ารู้ทีหลังว่าไม่สำนึกจริง หากว่าสำนึกแล้วก็ขอโทษใครไม่ควรจะมีเหตุการณ์ซ้ำ นอกจากนี้วงในก็เผยต่อว่าบุคคลที่สาม เธอเองยังไปไหนมาไหนกับฝ่ายชายก็คือจีนสามีของหนิงอยู่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ